สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำนะ ก็จะอยู่นี่นะคะที่ห้องน้ำแล้ว toilet ก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ toilet นะคะ
อ่า
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนกันนะคะมีสองเตียง ป๊าป๊าถอดรองเท้าเข้ามาดูเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์ แล้วอันนี้ก็จะเป็นรีโมท เอาไว้กดรีโมท
ทีวีใช่ไหม
อุ้ย
แล้วก็มีตู้เย็นด้วย
หมดอ่ะ
สวยงามมากนะฮะ
นี่นะคะ
ถุงเท้าเออ
รองเท้าแล้วอันนี้ก็คือ อันนี้ก็
อ่า
เขาวางไว้ค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะ
อืม
นี่ก็เก้าอี้
เก้าอี้
เอาไว้นั่งนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็น ที่ เป็นน้ำร้อน
กาต้มน้ำเออ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น ชามีชาให้ด้วย
แล้วอันนี้ก็เป็นจานนะคะ
เขี่ยบุหรี่
จานละ
ที่เขี่ยบุหรี่อันนี้เป็น ตู้เย็น
ตู้เย็น เย็นไหม
ยังค่ะยังไม่ได้เปิด โอเคน้องยิ้มบ๊ายบายก่อนค่ะ
เดี๋ยว จะให้ดู เราอยู่ชั้น
ห้า
5นะคะ นี่ ทีวีนะ นี่เราจะเตรียม Kinder มานะ นี่โคมไฟ
โคมไฟ
โคมไฟอยู่ที่นะคะ นี่นะ โคมไฟ
เปิดโคมไฟสิเปิดยังไง
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอ
ดู
อ๋อเปิดอยู่นี่เปิดอยู่โอเค
เดี๋ยวเพื่อนๆนะ มาดูทางนี้นะคะ ทางนี้
อ่า
สวย เลยเราอยู่ชั้น5 5 5 5เลข5เลข5
โต๊ะทำงานใช่ไหม แล้วก็เป็นแขวนเสื้อผ้า
แล้วก็แป้ง
อืม
อุ้ย
โอเคบ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ